จองรอบขับไว้กับไลน์แมน
จองรอบขับกับไลน์แมน
คืออันนี้จะเป็นรายได้ครับคือของการวิ่งหนึ่งสัปดาห์นะครับ
อ๋อตามความขยันนะครับถ้าวิ่งมากก็ได้มากครับวิ่งน้อยก็ได้น้อยครับมีอินหลายๆอย่างครับเลยดีครับตกวันหนึ่งก็พันห้าขึ้นนะครับ
ถ้าจองรอบขับกับ LINE MAN เนี่ยแล้วคุณมีวินัยในการวิ่งเนี่ยช่วงเช้าหกโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยคุณการันตีไปเลยเนี่ยคุณหารายได้ หกเจ็ดร้อย ต่อของช่วงเช้า แล้วช่วงเย็นเนี่ยคุณก็จองรอบเย็นเนี่ยคุณหาย หกเจ็ดร้อย เนี่ยวันหนึ่งคุณแค่วิ่งอย่างเดียวเนี่ยคุณได้ พันสองร้อย ถึง พันสี่ร้อย ละ
เพราะว่าที่จองรอบขับไบค์กับ LINE MAN เนี่ยก็คือมันวิ่งง่ายแล้วก็คือจบงานไวได้ตังค์เร็วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้เหรียญเยอะ
ที่เลือกจองก็เพราะว่าอินมันท้าทายมันทำให้เราดูตื่นเต้นในการพิชิตภารกิจต่างๆ
เพราะผมไม่รู้ว่าเป็นส่งผู้โดยสารครับตอนแรกผมวิ่งอาหารกับวิ่งส่งของครับพอผมมาลงรอบแล้วได้วิ่งผู้โดยสารผมรู้สึกว่าโอเคครับไม่ต้องรอนานครับรับใกล้ส่งก็โอเคครับราคามันโอเคครับมันดีครับมันดีกว่าวิ่งอาหารครับไม่ต้องไปรอไปอะไรจบงานเร็วครับ
เพราะว่ารายได้เรามันจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณมากกว่าปกติ
จองมาสามรอบแล้วครับรอบแรกก็มีตะกุกตะกักบ้างแต่ก็สำเร็จก็ได้ทุกๆรอบอะครับผม
อันนี้รอบที่สามมั้งครับ
มาได้ประมาณหนึ่งเดือนครับ
จองรอบประมาณสองเดือนแล้วครับ
ดูในกล่องข้อความอะครับมันก็จะมีส่งมาเรื่อยๆ
คือ LINE MAN เขาส่งข้อความมาให้เลย
ทางไลน์แมนเขาส่ง SMS มาให้เป็นการเฉพาะ
เห็นเขาให้ลงจองรอบผมเห็น incentive มันสูงผมไปเลยไปลงครับผมไม่รู้ว่าเป็นงานไว้ครับปกติผมวิ่งอาหารครับพอได้มาวิ่งงานไว้รู้สึกติดใจครับผมก็ลงเรื่อยๆครับรายได้ดีครับจบงานไวครับ
ขอบคุณไลน์แมนที่เพิ่มการจองรอบทำให้ผมมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นครับ ขอบคุณครับ